สวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะชื่อนิตยาจันโบค่ะ
ทีนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ
มาอยู่นี่ได้สักไม่ได้สักปีที
มาอยู่ที่นี่ทำอะไรครับพี่
แฟนทำงานก่อสร้างที่ก่อนป้าก็ทำเมื่อได้ก่อสร้างกันแบกปูนขึ้นชั้นร่อง
คุณพี่ การที่ป้าทำงานหนักส่งผลไรกระทบไรต่อสุขภาพของป้ามั้ง
เครียดอย่างเดียวเลย
อ๋อ
พอเครียดคิดมาก็พอตกคนเย็นนี่ก็ลงมือเลยเป็นลม
อ๋อ ก่อนหน้านั้นก็บายดีทำแข็งแรง
บายดีนะใจ
แบกปูนขึ้นจันทรง
นายไปไปเลย
ตอนนี้ป้ายังทำอยู่ไหมครับ
มาทำไม่รอดแล้ว
ทำไม่รอดแล้วนะสาเหตุไรที่ต้องยึดนะครับ
ถ้าว่า ป้าเป็นอัมพฤกษ์เลย
เกิดได้ขึ้นหนึ่งทำให้เป็นถึงขนาดนี้ครับ
เครียดป้าเป็นคนขี้น้อยใจ เพื่อนเร่งได้ตะกี้หน่อยได้เป็นป้าน้อยใจ
อ๋อ อ๋อ ครับผมให้ป้าเหลาเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยวันนี้ทำให้จุดพันชีวิตของป้าต้องเปลี่ยนมาเป็นพันเนียครับ
วันนั้นป้ามาทำงานที่นี่เสร็จซึ่งป้าอาบน้ำซึ่งมันเวียนหัวนี่ก็เวียนมาสวยเวียนหัววะซึ่งป้าพอเวียนหัวป้าก็จับไม้มาล้างขาจับว่าซึ่งซึ่งมันแค้นมันอ่อนลงพอเรียกแฟนแฟนน้ำซึ่งที่ป้าหนังลงไปแล้วแต่ไม่ว่าเพลินนึกเขาส่งโรงพยาบาลข้ากับแค่เนี่ยยกไม่ขึ้นเนี่ย
อืม ตัวนั้นกับข้าด้านนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะข้างข้างข้างซ้าย
อืม ยกยกไม่ได้เลย
ยกไม่ได้เลย
แค่นะครับ
แค้นก็ยกไม่ได้เนี่ยยกไม่ได้เลยแค้น
อืม
คุณป้าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนอนอยู่ติดกับเตียง จะเดินไปไหนใกล้ๆก็ต้องมีคนประคองไปตลอด ไม่ว่าจะไปฉี่หรือว่าไปอะไรใกล้ๆก็ลุกขึ้นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย ลูกๆหลานๆเขาอะค่ะจะช่วยป้อนให้อะไรช่วงระยะแรกที่เป็นนะคะ
ป้าครับจากเทวป้าเป็นนักๆเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้กินข้าวด้วยตัวเองก็ไม่ได้แต่วันนี้ที่ผมและทีมงานมาเห็นป้าเนี่ยป้าข้างสายก็หยกยางเดินได้เนี่ยเป็นเพราะอะไรครับที่ป้าดีขึ้น
ไปกินโพชงนอนนอนแลทีวีอยู่ซึ่งก็เห็นเขาประกาศว่าเออเขาว่ามันดีเลยเราเธอกินแลมันดีขึ้นคลั่นเลยถึงอันนี้เดินถึงลานเส้นลานคาลานแรกไหม
ครับครับ
เออมาเดินถึงนู่น
โอ
เดินไปก้ลับได้
เป็นเป็นร้อยสองร้อยเมตรนะ
นะ
ครับ
มาเดินไปไปถึงนู่นถือของเซ็ตหิวรบ
โอ้หิวพงหิวของรบกันแล้ว
เดิน ค่ะ
ทุกวันนี้ป้าเดินไปร้านค้าเป็นลักร้อยสองร้อยเมตรแล้วหิวของกลับมาได้แล้ว
อันนี้ป้าไปใจกลั้นในลูกเบา
ครับป้าครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณป้ามาร์กนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้มาพูดคุยกับป้าเพื่อแชร์ประสบการณ์เรื่องปัญหาสุขภาพและป้ามีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยโพชงวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณป้ามานะครับ
หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ปวดข้อ ปวดเข่า ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆ เหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ กันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงแค่คุณวางใจให้โพชงดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพฤกษชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง สามสิบสอง ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง